สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องเกษตรกรนะครับ พี่น้องครอบครัวเรืองชัย ครอบครัวนิวฮอลแลนด์หรือว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกร ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับเซลต้อมนะครับเซลต้อมจะพาชมนะครับ รถ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะครับเตรียมส่งมอบสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ครับห่างหายกันไปนานนะครับผมอ่านะครับด้วยนะครับภารกิจหลายอย่างนะครับวันนี้เซลต้อมพาดูนะครับวันนี้เตรียมส่งมอบสองคันด้วยกันนะครับสองคันสองสไตล์นะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะครับห้าสิบแรงม้านะครับผมอ่านี่คันแรกนะครับ ใบมีด เอส เค นะครับพร้อมชุดแต่งนะครับ โทนกระทะล้อนะครับคันนี้เป็น โทนสีดำนะครับกระทะล้อสีดำนะครับ พร้อมด้วย นะครับเวทล้อสีแดงนะครับอันนี้เป็นอ่า request จากลูกค้านะครับ ลูกค้าขอให้ทางร้านนะครับทำให้นะครับ นะครับก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus ห้าสิบแรงม้าคันนี้นะครับ ครับมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus ห้าสิบแรงม้าเหมือนกันนะครับเป็นใบมีด เอส เค เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นกระทะล้อสีเดิมนะครับ อันนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับส่งมอบพร้อมกันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันพุธที่หกเมษายนครับผม ครับท่านใดนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับสามารถนะครับสอบถามได้ที่นะครับเซลต้อมนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับบริษัทเรืองชัยมอเตอร์เรืองชัยกรุ๊ปนะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์นะครับ ทั้งสองจังหวัดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาสารคามและบุรีรัมย์นะครับผมเป็นตัวแทนนะครับอย่างเป็นทางการนะครับสองจังหวัดด้วยกันนะครับ อันนี้คือส่วนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับสองท่านด้วยกันนะครับพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ครับในคลิปนี้นะครับมี นะครับมีอุปกรณ์ให้ดูด้วยนะครับ ผานไถหัวหมูหรือว่าเครื่องหยอดข้าวนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องปลูกในด้านของเครื่องปลูกเราก็มีนะครับ อุปกรณ์หลายอย่างด้วยกันนะครับ ครับท่านใดสนใจนะครับ รถแทรกเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับกับเซลต้อมนะครับบริษัทเรืองชัยมอเตอร์เรืองชัยกรุ๊ปนะครับ เรายังมีรถเกี่ยวข้าวด้วยนะครับโน้นฝั่งนู้นนะครับ สอบถามได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชือกมัดฟางนะครับในโกดังเราก็มีเยอะนะครับ ครับโทรสามารถโทรสอบถามได้นะครับกับเซลต้อมนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้าครับเรืองชัยกรุ๊ปครับผม